นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพและความร่วมมือของทุกฝ่ายจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้อย่างเรียบร้อยเหมาะสมและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้รวมทั้งไทยพร้อมต้อนรับรัฐมนตรีสาธารณสุขจากเขตเศรษฐกิจ APEC เข้าร่วมการประชุม APEC Health Week โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าในช่วงที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมระดับสูง APEC ว่าด้วยสาธารณสุขและเศรษฐกิจครั้งที่ สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์กับภาคี เชื่อมโยงกันกับโลกสู่สมดุลระหว่างสาธารณสุขและเศรษฐกิจ ซึ่งถือเป็นการจัดประชุมด้านสาธารณสุขครั้งแรกของประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมแรมมิลเลนเนียมฮิลตัน กรุงเทพ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีสาธารณสุขจากเขตเศรษฐกิจ APEC เข้าร่วมทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ รวมถึงมีผู้นำระดับสูงของหน่วยงานระหว่างประเทศได้แก่เลขาธิการอาเซียน ผู้อำนวยการบริหารสำนักงานเลขาธิการ APEC และมีข้าราชการระดับสูงและภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งในโอกาสนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าการประชุมนี้จะเป็นโอกาสให้ไทยนำเสนอศักยภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุขซึ่งมีมาตรฐานได้รับการยอมรับต่อยอดในการขับเคลื่อนประเทศสู่การเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพหรือ Medical Hub นำเสนอจุดเด่นของไทยอาทิการให้บริการทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงมีชื่อเสียงและดึงดูดชาวต่างชาติการท่องเที่ยวการแพทย์เช่นการนวดรักษาการนวดกดจุดสปารวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลสุขภาพเป็นต้นนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นในความร่วมมือและศักยภาพของไทยจะสามารถจัดงานได้อย่างเรียบร้อยสมเกียรติได้รับการยอมรับโดยเชื่อว่าการเป็นเจ้าภาพ APEC Health Week สองพันยี่สิบสอง ของไทยในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับความท้าทายหลายประการนี้จะเป็นโอกาสให้ที่ประชุมได้นำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนด้านการแพทย์และการสาธารณสุขในรูปแบบเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ก้าวหน้าทันสมัยเพื่อทุกฝ่ายจะได้ร่วมกันสร้างความสมดุลระหว่างสาธารณสุขและเศรษฐกิจเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและครอบคลุม